วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะไปอัปเดตหน้างานนะคะ วันนี้นะคะวันที่ สี่ นะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โซนที่รถอยู่ในตรงนี้นะคะ เป็นโซนที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเราได้ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และทุกอย่างเป็นชุมชนที่เข้าพักอาศัยได้แล้วค่ะ เดี๋ยวตามรถมาไปโซนที่สองกันนะคะ ซึ่งเป็นโซนที่กำลังก่อสร้างค่ะ ตอนนี้นะคะรถอยู่โซนที่สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตหน้างานนะคะว่าแต่ละแปลงเนี่ย มีการก่อสร้างอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แปลงนี้นะคะ แปลงที่ห้าสิบสองนะคะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะเราจะโอนภายในเดือนเมษายนนะคะ ต่อมานะคะ ต่อมาเป็นแปลงที่ห้าสิบสามและห้าสิบสี่นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณ ปลายปลายเดือนเมษายนนะคะ อ พอมาดูฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแปลงที่ห้าสิบ กับสี่สิบเก้านะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็เตรียมโอนภายในปลายปลายเมษายนนะคะ ต่อมานะคะเป็นแปลงที่ ห้าสิบ ห้าสิบห้านะคะ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าถึงห้าสิบแปดนะคะ ซึ่งเป็นงานตอนเนี้ย กำลังทำสกรีนสีนะคะ ทำสีนะคะ อยู่ขั้นตอนที่สี จะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้จะแล้วเสร็จนะคะ มิถุนาค่ะ ทำการโอนได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ แปลงที่ สี่สิบแปด นะคะ แล้วก็ สี่สิบเจ็ด นะคะ อยู่ในช่วงการ ก่อนะคะ อยู่ในช่วงการก่อ ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเสร็จภายในเดือนสิงหาคมค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแปลงที่ สี่สิบห้านะคะ สี่สิบหกนะคะ สี่สิบห้ากับสี่สิบหก อันนี้เป็นงาน โครงสร้างนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอการ ช่วงในการก่อเหมือนกันนะคะ พร้อมกับการขึ้น โครงหลังคานะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเสร็จน่าจะอยู่ประมาณ กันยาค่ะ เดี๋ยวมาดูอีกสองแปลงนะคะสองแปลงเนี่ยค่ะเป็นแปลงที่ สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม นะคะซึ่งหน้างานเราจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ ต่อมานะคะเป็นแปลงที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะคะซึ่ง หน้างานกำลังผูกคานนะคะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะอันนี้งานจะแล้วเสร็จเดือนตุลานะคะ นี่เป็นแปลงที่สาม สามสิบห้า สามสิบหกนะคะก็ งานก็อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ ประมาณหลังสงกรานต์นะคะเราจะมีการลงเพิ่มอีกสองแปลงค่ะซึ่ง น่าจะอยู่ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบห้า นะคะมีการเปิดเปิดหลุม เพื่อทำโครงสร้างนะคะฐานรากค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นบ้านของเรามีทั้งบ้านสั่งสร้างและบ้านสร้างขายนะคะตอนนี้นะคะมีบ้านที่เสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมโอนนะคะอยู่สามแปลงค่ะซึ่งเป็นแปลงหัวมุมนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการของเรานะคะได้ตั้งแต่ เก้าโมงนะคะจนถึง หกโมงเย็นนะคะเราเปิดทุกวันนะคะไม่ปิดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ